สวัสดีครับ มาพบกับ LM Bike อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามากับ HONDA PCX ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โอเค เราไปดูกันเลยครับ เริ่มจากชิวหน้านะครับ เป็นชิวใสนะครับ โอเค ไฟหน้าไม่มีแตกนะครับ บังโคลนไม่มีรอยนะครับ ยางยังพอใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใครซีเรียสก็เปลี่ยนก็ได้ครับ โอเค เบรกก็ยังใช้งานปกติดีนะครับ จานเบรกยังเหลือๆ โอเค มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะมีตำหนิตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ โอเค ไล่มาดูด้านข้างอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ มีอีกหนึ่งจุดนะครับ ชิ้นใหญ่ไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่นะครับ ชิ้นใหญ่จะมีก็ตรงที่มือจับนะครับ มือจับ โอเค ลองมาดูด้านล่างกันบ้างครับ แข้งยังสวยอยู่นะครับ ใสๆเลย โช้คไม่มีรั่วไม่มีแตกนะครับ โอเค คันนี้ทะเบียนกรุงเทพนะครับ ไฟท้าย ไฟท้ายสวยเลยครับ ไม่มีรอยเลย โอเค วนมาดูด้านขวานะครับ ด้านขวาบางท่อสวยๆเลย ไม่มีรอยเลย โช้คข้างนี้ก็ไม่แตกเช่นกันนะครับ หม้อน้ำก็ปกตินะครับ ไม่มีรั่ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันบ้างครับ ด้านบนเช่นเคยไม่มีรอยนะครับ จะมีแค่มือจับนะครับ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวไล่มาดูด้านข้างกันต่อนะครับ คันนี้เจ้าของค่อนข้างดูแลดีอยู่นะครับ เครื่องเดิมๆ อ่า ชุดสีชิ้นดำอะไรยังสวยอยู่นะครับ ก้มดูด้านล่างนะครับ มีรอยไหม ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะไม่มีรอยนะครับ โอเค มาดูชิ้นงานตรงนี้ ตรงนี้ก็นิดหน่อยครับ มองแทบไม่เห็นเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูไมล์กันบ้างครับว่าวิ่งกี่โลแล้ว คันนี้ไมล์ สามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ โอเค แฮนด์ยังสวย ชุดโครเมียมสวยกิ๊บเลย เก๊ะ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า มี ยู เอส บี ให้ปกติเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเดินเบากันนะครับ ไม่มีเสียงแปลกปลอมนะครับ เสียงนิ่มๆเลย อ่า เดี๋ยวไปฟังเสียงข้างกันด้านข้างกันบ้างครับ อ่า นี่เสียงข้างนะครับ เงียบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูควันขาวกันนะครับ ว่ามีควันขาวไหม โอเคนะครับ ควันขาวไม่มีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมดูระบบไฟนะครับ ระบบไฟติดนะครับ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวติดครบนะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะครับ เสียงมันดัง อ่า มาดูด้านหน้ากันบ้างครับ โอเค ด้านหน้า ไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวติดครบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันที่ราคานะครับ คันนี้เป็น HONDA PCX นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่า ชุดสีผมให้สัก เจ็ดสิบห้าแปดสิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ เครื่องยนต์นี้ดีดีมากๆครับ แล้วก็ชุดข้างก็เงียบกิ๊บ บิดนุ่มๆเลย ราคาผมขอเปิดที่ อ่า สี่สิบเก้า นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอเคนะครับ สนใจนะดูรถได้ที่ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.